วันจะพาทุกคนไปกินอาหารร้านเก่าแก่ร้านดั้งเดิมที่หัวหินครับทุกคน กรอบคือสุดปัง อร่อยลืม ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ บังเม็ดปะ
อร่อยแล้วก็มาช่วยซื้อใหม่
ขายดิบขายดีได้เลย
ได้ครับ
มะม่วงดีมากอ่ะร้านหัวหินถิ่นข้าวเหนียวมะม่วง สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับวันนี้นะครับบอลยังอยู่ที่หัวหินครับทุกคนปกติคนมาหัวหินนะเขาก็จะตามหาร้านแบบอาหารทะเลหรือแบบกินซีฟู้ดกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คลิปนี้นะครับบอลจะพาทุกคนไปกินอาหารร้านเก่าแก่ร้านดั้งเดิมหรือว่าเป็นร้านแบบท้องถิ่นเปลี่ยน feel กันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วตามบอลไปเลยครับไป ร้านแรกที่เราจะไปนะครับทุกคนชื่อว่าอาม่ากุยช่ายก๊วย 60 ปีนะครับซึ่งอยู่ในซอยหัวหิน 72 เนี่ยครับเดี๋ยวเดินไปประมาณสัก100 เมตรก็น่าจะถึงแล้วนะตรงนี้คือร้านนี้จะบอกว่า เปิดตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วแบบ9 โมงก็คือหมดแล้วนี่8 โมงกว่าแล้วไม่รู้จะทันไหมวิ่งดีกว่าป่ะ
A few moments later.
จะบอกว่าร้านเขาปิดแต่ทุกคนเมื่อวานโทรไปเขาบอกว่าเปิดแต่ว่าเขาบอกว่าอุบัติเหตุนะฮะก็เลยไม่มาขาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาร้านแถวๆนี้กินอันนี้ก็น่ากินนะเฮียชัยเป็ดย่าง อ๋อที่ร้านคือขายข้าวหมูแดงหมูกรอบอะครับเฮีย
ใช่ใช่หมูแดงหมูกรอบข้าวหน้าเป็ด
และ อ๋อมีหมด
อันนี้ข้าวมันไก่นะคนละเจ้ากัน
อ๋อคนละเจ้ากันเอาใส่หมดเลยครับทุกอย่าง ที่สั่งมานะครับเป็นข้าวหมูกรอบเป็ดแล้วก็กุนเชียงนะครับ หมูกรอบน่ากินอยู่นะดูดิ หมูกรอบอร่อยจัด เนื้อนุ่มแล้วก็หัวกรอบแล้วมีความไม่ไหม้นิดนึง แบบกุนเชียงทั่วไปยังไม่สุด ชิมเป็ดบ้างครับทุกคนมา เป็ดหอมอร่อยแต่ว่า หมูกรอบดีสุด หมูกรอบคือสุดปัง ขนมครกร้านนี้น่ากินครับทุกคนจัดเลยมีทั้งหมดกี่หน้าครับ5
หน้าแล้วก็มีต้นหอมด้วยนะ
อ๋อต้นหอมด้วย
ต้นหอมแต่อีกคนละราคาต้นหอมกับกะทิน่ะ6 คู่ 25
ร้านนี้มันคืออะไรครับพี่
มะพร้าวครับเป็นแป้งไรซ์เบอร์รี่
เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะมันเป็นแป้งโม่สดนะคะก็เลยมีไรซ์เบอร์รี่
อ๋อ feel เหมือนบ้าบิ่นนะเอารวมหนึ่งครับ
มะพร้าวแยกกล่องนึง
ใช่ครับ
อ่ะ
มาครับที่บอลสั่งมานะฮะเป็น มะพร้าวล้วนหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็นคนชอบกินบ้าบิ่นอยู่แล้วทุกคนมันน่าจะรสชาติคล้ายๆกันนะลองดู อร่อยลืม ไส้มันมีความเค็มๆนิดนึงด้วย
อืม
แล้วแบบต้องกินตอนร้อนๆอ่ะขนมครกมันกรอบ เดี๋ยวชิมไส้อื่นบ้างมา เดี๋ยวไส้อื่นน้อยใจ นี่เป็นฟักทองนะครับทุกคน ฟักทองมันจะไม่ค่อยหวานมากจืดๆนิดนึง
อืม
เหมือนตัวแป้งที่เขาทำอ่ะเขาทำแบบไม่ค่อยหวานมากอ่ะเลยพูดผิดไม่ให้ตัวแป้งตัวแบบ
ตัวครีมอ่ะไอตัวไส้มันอ่ะ
ใช่ อันนี้เป็นเผือกนะครับทุกคน เผือกอร่อย เผือกอย่างดีเลย เอาจริงๆข้าวโพดเนี่ยเป็นไส้ที่บอลชอบกินที่สุดในขนมครกละ ตอนนี้ ให้สูสีกันแล้วมะพร้าวจะได้ความแบบเค็มๆหน่อยแต่ว่าข้าวโพดจะได้ความหวานๆหน่อยชอบทั้งสองไส้
ถ้างั้น ง่ายสุด
ไปเดี๋ยวเราไปกิน <coughs> ข้าวเหนียวมะม่วงต่อดีกว่า
ร้าน
หัวหินถิ่นข้าวเหนียวมะม่วงได้ปะ
ใช้คำนี้ก็ได้นะ
ร้านข้างในชื่อว่า
ไพลิน
ไพลิน นี่ไง พอไพลินข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมูนหน้าต่างๆนะครับนี่ ข้าวเหนียวมะม่วงขายยังไงครับ
เป็นชุดชุดละ80 บาทค่ะ ปอกใส่กล่องพร้อมทาน
ร้านนี้นะครับ80 บาทนะครับทุกคน
อันนี้มะม่วงไง ถามก็ไม่ตอบ
มะม่วงหิมพานต์มั้ง มะม่วงดีมากอ่ะฉ่ำมากโหพี่ทิง love ชัวร์มันหวานนำใช่ป่ะแล้วอมเปรี้ยวตามนิดเดียว มาชิมข้าวเหนียวนะครับ น้ำกะทินุ่มแล้วก็หวานมาก น้ำกะทิมันหวานหรือว่าข้าวเหนียวหวาน น้ำกะทิอันนี้จะหวานหวานหน่อยครับ
กะทิถือว่าโอเคใช่ไหม ข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวเป็นเม็ด
ข้าวเหนียวเป็นเม็ดดีมากแต่ว่ามะม่วงดีสุด
พอสามอย่างรวมกัน
ความต่างรวมกันเป็น good combination
เนี่ย
Mango sticky rice
อันนี้ไม่เกี่ยวกับมิลลี่อะไรหรอกอยากกินกันเอง <laughs>
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านซาลาเปาเตาถ่านยายม่วยนะครับ ขายมา30 กว่าปีแล้วครับ เอาหมูเหลือลูกสุดท้ายพอดีเลยครับ หมูหนึ่งครับ แล้วก็มันโถกาแฟหนึ่งครับ
กาแฟ
ลูกละเท่าไหร่ครับปกติ
ตอนนี้ซาลาเปาไส้หมูตอนนี้ลูกละ30ครับมันโถยัง20เหมือนเดิม
ครับ อ๋อโอเคครับ
สมัยก่อนนี่ยายขายไป5 บาท
5 บาท โอ้โห
เริ่มแรกที่ขายเลย
แล้วลูกเท่านี้เลยไหมครับ
ก็ประมาณนี้
เท่านี้แหละ
ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับคุณยาย
นั่นยาย 84
84แล้วโอ้โหแข็งแรงนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปชิมก่อนนะคุณยาย
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อร่อยแล้วก็มาช่วยซื้อใหม่
ขายดิบขายดีได้เลย
ได้ครับ
เป็นลูกชิ้นหมูอะฮะ
ใช่ค่ะ
ลูกชิ้นหัวหิน ยังไม่เคยกินเลยนะมาหัวหินหลายรอบแล้วอ่ะไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ10 บาทค่ะ
อ๋อร้านดูดั้งเดิมมาขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่รุ่นปู่
ตั้งแต่รุ่นปู่
80มั้งคะประมาณ
80 ปี
70-80 ประมาณ
โอ้โห มาครับซาลาเปาเย็นแล้วนะทุกคนลูกใหญ่มากเลยอ่ะเนี่ยดูดิ ใหญ่กว่าหน้าบอลอีกมั้ง ฮะบังมิดปะ
มิด
มิดเลยเดี๋ยวบีให้ดูนะครับอันนี้เป็นไส้หมูนะฮะ ร้อนจัดจัด อร่อยเลย
ชอบที่มันมีซอสเยอะๆอะ
ใช่ กลิ่นแบบพริกไทยดำไม่มีไข่
อืม
แต่ว่าไส้ค่อนข้างที่จะ หอมหมูนุ่ม เห็นคุณยายบอกว่าต้องเลือกแบบหมูสดๆเลยอ่ะ
ใช่
แล้วก็แป้งซาลาเปาก็นุ่มดีนะ แต่ว่าตัวไส้เขาอร่อยมากหมูสับอ่ะ อันนี้ไส้กาแฟนะครับทุกคนอ๋อก็คือไม่มีไส้
ไม่มันโถมันคือนี่ใช่
มันโถไม่มีไส้ใช่
เขาก็ผสมลงไป
เป็นไงแป้งเป็นไงนุ่มปะ
เนื้อแป้งอยู่แล้ว
อืม
มันรู้สึกว่าไม่สังเคราะห์เดีย
รู้สึกเพียวๆดี
เหมือนคุณยายมานวดแล้วก็นึ่งให้กินเลยอ่ะ
อ่า
ใช่ กาแฟก็อร่อยนะแบบเบาๆรสชาติกาแฟเบาๆมาลูกชิ้นหัวหินนะครับไม่เคยกินเหมือนกันที่สั่งมานะครับ แต้มน้ำเงินจะเป็นเอ็นแล้วก็ไม่แต้มน้ำเงินจะเป็นธรรมดานะครับซอสแบบฉ่ำๆมันแบบข้นๆน่ะนะนึกออกปะ
ใช่
ซอสจะมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดเบาๆ อร่อยมากเลย
วันหนึ่งทำกี่โลคะลูกชิ้น
ส่วนมากจะทำครั้งละประมาณ100 กว่ากิโลหน่อยร้อยนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ทำทุกวันนะ
ค่ะ
ถ้าทำทุกวันคนทำก็แก่ป่านนี้แล้วก็คงเดี๋ยวจะเข้าโรงเร็วหน่อย
เด็กๆพี่ก็กินอย่างนี้เลย
นี่เป็นวิธีการขอกินใหม่เฮ้ย อยากชอบมันไง
อร่อย
นะ
เอ็นอร่อย
เอ็นใช่ไหม
อืม
เอ็นมันไม่ได้กรึบมากอร่อยมากเลยฮะ ไปกินกล้วยปิ้งกันต่อครับ อยู่หน้าร้านขายยา นี่นะตามมาตามมา สวัสดีครับ กล้วยปิ้งขายไงครับพี่
แก้วละ30แยกน้ำได้ราดน้ำ
เอาแก้วนะเอาแก้วได้ครับ
เอาราดน้ำหรือแยกน้ำครับ
ราดเลย
ราดเลยนะ
หวานมากไหมพี่
หวานพอดีครับ
หวานพอดี โอ้ยอันนี้คือต้องทำยังไงอะเนี่ย มันเป็นอะไรอะมะพร้าวอ่อน
อันนี้ก็เป็นมะพร้าวอ่อนครับแล้วก็เอาไปผัด
ให้เยอะอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย
ครับผม
โอ้โห ชุ่มเลยเนี่ย
หล้น
ล้นเลย
<chuckles> ล้นเลย
ล้นเลย กล้วยปิ้งมะพร้าวอ่อนนะฮะของพี่เขานะครับ กล้วยเขาอ่ะจะให้ความอมเปรี้ยวหน่อยๆ ซึ่งแบบ ตัดกับ ความหวานของน้ำจิ้มแล้วก็มะพร้าวให้ความมันๆเป็น texture ที่ดีอยู่นะเพราะปกติกล้วยปิ้งก็กินแต่แบบกล้วยปิ้งกับน้ำราด
อืม อืม
ไม่มีมะพร้าวอ่อนมาโปะแบบเนี้ย
อืม
แล้วพี่เขาให้มะพร้าวอ่อนเยอะมากแค่นี้30 บาท กล้วยเขาแห้งดีอ่ะ แต่ชอบตรงมะพร้าวอ่อนมากเลย
มะพร้าวดีนะ
มันแบบกรึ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 บดีอ่ะ ร้านส่วนมากนะครับที่เรามากินนะฮะอยู่แถวตลาดฉัตรไชยครับซึ่งเขาน่าจะขายตั้งแต่เช้าๆนะครับประมาณ 6-7 โมงเนี่ยแหละถึงบ่ายๆโมงก็ปิดแล้วใครที่สนใจตามบอลมานะครับก็สามารถมาได้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการอร่อยบอกต่อด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่น่ากินน่ากินแบบนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย